ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เปิดนิยายนะคะที่กลุ่มของตัวละครคือเปิดมาเนี่ยมีตัวละคร3ตัวหรือว่า4ตัวอยู่ในฉากเดียวอะ่ะ คุณต้องฟังคลิปนี้ค่ะเหตุเพราะว่าในทันทีที่คุณเปิดเรื่องคุณจะเห็นได้ว่าคนอ่านอะไม่รู้จักตัวละครใช่ไหมคะมันจะต่างกันกับกลางเรื่องเพราะว่าคนอ่านมีโอกาสได้รู้จักพระเอกแล้วแล้วก็รู้จักมาพักนึงแล้วแล้วถึงได้มาเข้า ตัวละครหลายๆตัวในฉากเดียวแต่ถ้าเกิดว่าตัวละครหลายตัวในฉากเดียวในบทแรกของคุณน่ะแล้วอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลยอ่ะ4คนหรือว่า3คนเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันหมดเลยเป็นพวกเดียวกันไม่ได้เป็นพวกคนร้ายกับพระเอกนะพวกพระเอกหมดเลย4คนคุณเปิดมาอย่างเงี้ย คนอ่านยังไม่รู้จักตัวละครค่ะเขายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นพระเอกหรือเขาอาจจะยังไม่รู้เลยว่าแต่ละตัวมีลักษณะเป็นอย่างไร ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเขียนโผล่มาเลยนะคะเทวินพูดพลางหันไปมองนาวา นาวาคิดแล้วก็ส่งเสียงเรียกจุกจิก อย่างเงี้ยคุณจะเห็นได้ว่าคนอ่านจำชื่อไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้ผูกพันกับตัวละครเขายังไม่รู้จักตัวละครเลยแล้วโผล่มา3ตัวเรียกชื่อแล้ว เขางงค่ะ เขางงและความงงนำไปสู่อะไรความงงนะคะนำไปสู่ความไม่รู้สึกเชื่อมโยงไม่รู้สึกเชื่อมต่อกับตัวละครค่ะดังนั้นวิธีแก้นะคะครูให้ได้3วิธีค่ะวิธีที่1นะ ก็คือเราจะต้องสร้างชื่อให้แตกต่างเมื่อกี้เทวันนาวินตุกจิกจุกจิกเนี่ยนะคุณจะเห็นว่าอีจุกจิกเนี่ยแตกต่างเทวันกับนาวินอะไรไม่รู้คนอ่านจำไม่ได้ก็ตีกันงงไงในหัวดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่กรุ๊ปเดียวกันสมมติกรุ๊ปหนึ่งมี3คนหรือ4คนคุณตั้งชื่อให้มันต่างกันไปเลยอะเทวัน จุกจิกกินนรี อะอย่างเงี้ยต่างแล้วก็ใครน้ำหวานอะอย่างเงี้ยต่างละถูกปะคุณจะเห็นได้ว่าถ้าคุณตั้งชื่อให้มันแตกต่างคนอ่านก็จะจำได้ง่ายขึ้นนั่นคือข้อที่1ข้อที่2บุคลิกต้องแตกต่างค่ะแต่ละคนถ้าบุคลิกเดียวกันหมดเลยคนอ่านงงแน่นอนดังนั้นแต่คุณจะต้องใส่เอกลักษณ์ให้แต่ละคนค่ะแล้วไงคะคุณมีชื่อแตกต่างมีเอกลักษณ์แตกต่างค่ะแต่คุณไม่ได้แนะนำให้คนอ่านรู้จักคนอ่านก็ไม่รู้จักไงคะเพราะฉะนั้นนำมาสู่ข้อที่3คุณต้องแนะนำให้คนอ่านค่ะรู้จักตัวละครค่อยๆรู้อะทีละตัว นะคะ เอาแล้วมันทำยังไงล่ะคะครูวัลก็มันโผล่มา3ตัวคุยกัน ถ้าโผล่มา3ตัวคุยกันคุณเล่าในมุมมองของพระเอกคนอ่านจะสนิทกับพระเอกทันทีเหมือนกับเรื่องติ้งติงหนังสือเล่มนี้นะคะครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ชื่อเรื่องว่ามฤตยูสีขาว White Out ของคุณเคนฟอลเลตนะคะ แปลด้วยโดยคุณการสิริโรจนสุวรรณ หนังสือของสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กอดาโชว์ปกอีกแล้วแหมต้องโชว์อย่างนี้ตึ้งดึง โอเคนะอ่านให้ฟัง หน้าแรกมาเนี่ยคือมีตัวละคร3ตัวอยู่ในฉากนะ ชายที่เหน็ดเหนื่อยสองคนมองแอนโทนีเนีย แกลโลด้วยแววตาขุ่นเคืองขัดใจ พวกเขาอยากกลับบ้านแต่เธอคงไม่ยอมแน่ทั้งคู่ก็รู้ด้วยว่าเธอคิดถูก เลยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ทั้งสามอยู่ที่แผนกบุคคลของออกซฟอร์ดเมดิคัล แอนโทเนียที่ใครๆมักเรียกว่าโทนี่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหารอาคารและสถานที่คุณเห็นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น แนะนำให้คนอ่านรู้จักแอนโทเนียหรือโทนี่นั่นเองมีหน้าที่รับผิดชอบนู่นนี่นั่นนะแล้วก็บอกว่าเป็นบริษัทเภสัชกรขนาดเล็กเนี่ย ทำวิจัยไวรัสซึ่งฆ่าคนตายได้การรักษาความปลอดภัยจึงต้องเข้มงวดแล้วเล่าถึงโทนี่เนี่ยสองหน้าพิมพ์ เล่าถึงโทนี่ในเรื่องของเขาที่เขาไปทำวิจัยไวรัสที่มันฆ่าคนได้แล้วก็เกิดอาการยาหายนะ ยาหรือไวรัสหายขออภัยครูอ่านนานแล้วครูลืม ยาหาย ยาที่ทดลองอ่ะหาย เล่าถึงโทนี่ให้คนเนี่ยรู้จักโทนี่เนี่ยค่ะสองหน้าพิมพ์คือประมาณครึ่งหน้าครึ่งหน้ากระดาษพิมพ์สองหน้า A5 ประมาณครึ่งหน้ากระดาษพิมพ์เวลาที่เราพิมพ์ตั้งแต่ใน Word นะประมาณครึ่งหน้ากระดาษพิมพ์แล้วบรรทัดเนี้ยถึงได้พูดถึงตัวละครตัวที่สองก็คือ เจนนี่ครอฟอร์ด เริ่มมาพูดเจนนี่ครอฟอร์ดที่บรรทัดนี้ค่ะ เนี่ยค่ะนั่นหมายความว่าอะไรนั่นคือเขาให้เวลาคนอ่านค่ะที่จะได้รู้จักกับตัวเอกเขาให้เวลาคนอ่านที่จะได้รู้จักกับโทนี่เนี่ยนะ ประมาณครึ่งหน้าพิมพ์หรือประมาณ2หน้า A5 แล้วก็ท้ายๆเขาหน้า A5 หน้าที่2 A5 เนี่ยนะ เขาก็ถึงได้แนะนำตัวละครตัวที่2ทั้งที่ฉากเนี้ยคุยกัน3คนแต่ขึ้นอ่ะคุณอ่านคุณฟังอ่ะคุณฟังอีกรอบโปรดฟังอีกครั้ง ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าชายที่เหน็ดเหนื่อยสองคนมองแอนโทเนีย ชายที่เหน็ดเหนื่อยสองคนมองแอนโทเนียแสดงว่าฉากเนี้ยมี3คนถูกเปล่า แต่เขาเล่าถึงแอนโทเนียเนี่ย ครึ่งหน้าพิมพ์แล้วถึงได้มาพูดถึงเจนนี่คอฟอร์ด ดังนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าเนี่ยนี่คืออะไรนี่คือเคล็ดลับที่ครูบอกไงว่าคุณต้องให้เวลาให้โอกาสคนอ่านได้ผูกพันกับตัวละครได้รู้จักตัวละครโดยเฉพาะตัวเอกคุณเปิดที่ตัวเอกคุณต้องให้เวลาคนอ่านได้รู้จักกับตัวเอกนั่นเองค่ะแล้วอย่างเนี้ยเวลาเราเปิดเรื่องนะเราจะต้องเปิดที่พระเอกครึ่งหน้าเสมอไปหรือเปล่าครูบอกอย่างนี้นะคะว่าไม่จำเป็นเลยถ้ามันเป็นเหตุการณ์ประชิดติดพันเช่นคนสองคนคุยกันอย่างเงี้ย คุณจะต้องให้พื้นที่คนอ่านได้รู้จักพระเอกแต่ไม่ต้องเยอะก็ได้แต่คืออย่างน้อยมันต้องรู้ข้อมูลที่ต้องรู้อะยกตัวอย่างเช่น เรื่อง Who's Go There ของคุณJ.W. Campbell นะคะเป็น นิยายวิทยาศาสตร์คลาสสิกนะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเปิดมาที่พระเอกก็คือแบลร์ซึ่งแบลร์เนี่ยคือเรื่องเปิดมาบรรยายก่อนบรรยายบรรยากาศบรรยายกลิ่นต่างๆในแอนตาร์กติกาเนี่ยนะเหมือนกับเขาจะให้เราสัมผัสถึงสภาพแคมป์อะแล้ว สองย่อหน้าแล้วก็มาพูดถึงแบลร์แบลร์เนี่ยคือพระเอกใช่ไหมคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบลร์เนี่ยเป็นนักชีววิทยาแล้วก็ ให้โอกาสเราอะให้โอกาสคนอ่านอะ ได้รู้จักแบลร์โดยการกล่าวถึงความคิดความรู้สึกท่าทางอาการของแบลร์ที่แสดงออกในเวลานั้นค่ะเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้โอกาสคนอ่านรู้จักแบลร์ประมาณ ย่อหน้าหนึ่ง แล้วก็มาพูดถึงผบ.แกรี่เพราะว่าในฉากเนี้ยแบลร์กับแกรี่อะค่ะเขาคุยกันดังนั้นเนี่ยเราจึงมีพื้นที่ไม่มากแต่ต้องมีนะ ให้คนอ่านได้รู้จักตัวเอกของเรานั่นเองค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย